กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับช่วงของ Hot Battle นะคะ เป็นที่ถกเถียงกันมายาวนานหลายศตวรรษแล้วว่ามนุษย์เนี่ยจะอยู่บนอวกาศได้หรือเปล่า และในยุคนี้ก็เริ่มมีความคิดที่เข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาถกเถียงกันค่ะว่า ถ้ามนุษย์ไปอยู่ในอวกาศมันจะดีจริงหรือเปล่านะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเราได้เห็นในหนังไซไฟหลายเรื่องมากเลยนะพี่กิมการที่มนุษย์ไปอยู่บนอวกาศเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ
Star Trek
Star Trek นี่ส่วนมากก็คือเหมือนกับ
อยู่ในยานนะ
เป็นอยู่ในยานซะมากกว่า
Wall-E
วออี
อันนั้นเป็นหุ่นยนต์
อ่า
มีอะไรอีกอะ Star Wars ไง
อ่า Star Wars นั่นคือมันคนเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วมันมีเอเลี่ยนอยู่มันบอก
เอาผิดเหรอผิดเหรอ <laughs> แต่มันเริ่มมีไอเดียว่าเฮ้ยคนเราอะควรจะไปอยู่บนดาวดวงอื่นบ้าง
ทำไมอ่ะทำไมถึงมีไอเดียนี้เกิดขึ้นมา
คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเขามองว่าบนโลกเนี่ยมีปัจจัยที่เราอยู่ได้คือมีน้ำมีอากาศ
อืม
มีออกซิเจนมีธาตุนู่นนี่นั่นแต่บนอวกาศเนี่ย และดาวหลายๆดวงมันเริ่มตรวจพบว่ามีความเหมาะสมบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน เขาก็เลยคิดว่าอ้าวทำไมเราถึงไปอยู่ไม่ได้ อย่างถ้าเกิดใครเคยดูหนังเรื่องมาเทียน
อืมอืม
อันนี้จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยู่บนดาวอังคารได้นี่นาในการสร้างสภาพแวดล้อมจำลองของโลกเข้าไป
มันคือหนังหรือเปล่า
เอ้าแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันมีแนวคิดแบบนี้ที่อยู่นอกเหนือจากหนังไซไฟว่าน่าจะทำได้นะคะก็เลยหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีคนไปสำรวจไม่ว่าจะเป็นโครงการภาครัฐหลังๆเนี่ยภาคเอกชนเริ่มเข้าไปบอกว่าเอ้ยขอไปสำรวจ
อืมอืมน่าจะทำได้ อืม อืม
อวกาศบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วเขาก็
อ๋อที่ดังๆหน่อยก็คือของ SpaceX ใช่ไหม
อีลอน มัสก์หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะคืออีลอน
อืม
มัสก์เนี่ยอย่างล่าสุดเองเขาก็มีโปรเจกต์ที่ส่งตัวยานอวกาศขึ้นไปซึ่งปกติเนี่ยยานอวกาศเมื่อส่งขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่ต้องถูกปล่อยทิ้งแล้วส่วนที่ส่งขึ้นไปพอกลับมาเนี่ยส่วนมากก็จะเสียหายใช้ต่อไม่ได้ก็เลยต้องกลายเป็นแบบโอ้ยเสียงบประมาณหลายสิบล้านดอลลาร์ในการที่จะสร้างหรือว่าบูรณะของพวกนี้ขึ้นมาอยู่ตลอด
อืม
แต่ล่าสุดทาง SpaceX เนี่ยเขาออกมาเผยว่า ไม่ต้องแล้วนะ ส่งขึ้นไปเสร็จเอากลับมา reuse ใช้ได้ใหม่เลยไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำใหม่ทั้งนั้น
อืม
จนอีลอน มัสก์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราน่าจะไปอยู่บนอวกาศได้ไปเที่ยวบนอวกาศได้เสียเงินแค่7ล้านบาทเท่านั้นเอง
7 ล้านบาท
7ล้านบาท
เฮ้ยมันฟังดูถูกมากเลยนะ
ฟังดูถูกมากเพราะว่าเขาไม่ต้องมีการรีไซเคิลของพวกนี้แล้วไงคะมันเหมือนเราขึ้นเครื่องบินอะ
อืม
พอเราเครื่องบินลงเขาก็เอาเครื่องบินนั้นอะไปรับคนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
มันไม่ต้องเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปไงมันก็จะถูกลง ซึ่งถือว่าถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตยอมเสีย7ล้านถ้ามีเงิน เอ้ยขึ้นไปบนอวกาศไปอยู่บนดวงจันทร์ไปนั่งเล่นบนดาวอังคารก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
ฟังอย่างนี้แล้วนึกถึงแบบของทางพวก Virgin ที่เคยมี
Virgin Galactic
ใช่ไหม
ใช่
เสียตังค์กี่ล้านก็ขึ้นไปไม่กี่นาทีใช่ไหม
ประมาณนั้น แต่อันนั้นคือเขาให้ขึ้นไปแค่ระดับวงโคจร
อ่า
แต่นี้คือเราจะขึ้นไปดาวดวงใหม่กันนะพี่กิม
ดาวดวงใหม่เอาจริงเหรอ
ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอาจจะเริ่มจากดาวที่เราค่อนข้างจะรู้จักกันดีมีการสำรวจมานานแล้วหลายปีอย่างพวกดาวอังคารนะคะซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอย่างในหนังเรื่องมาเทียนอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตอนหลังๆเขาก็เริ่มมีการค้นพบนอกเหนือจากในหนังอีกในหนังนั้นน่ะคือเขาเอา fact ที่เขาเคยรู้เกี่ยวกับดาวอังคารมาทำ
อืม
แต่ fact ใหม่คือดาวอังคารมีน้ำซึ่งน้ำเป็นปัจจัยในการดำรงชีพของเราส่วนประกอบของน้ำคือออกซิเจน
อืม
เอ้ยทุกอย่างมันดูลงตัวกันไปหมดอะเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่เราจะเข้าไปอยู่บนแบบต่างดาวได้ภายใต้การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับมนุษย์สักหน่อย
อืม
อยากลองไหมคะ
ถ้าเอาจริงๆเป็นคนที่คิดว่าโลกนี้มันน่าอยู่มากกว่าการที่ไปอยู่นอกโลก
แต่พี่กิมลองคิดดูนะว่า
ให้ขึ้นไปเที่ยวเล่นอะโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบไปอยู่เฮ้ยจริงๆโลกนี้มันก็สวยงามมันก็โอเคอย่างมาเช่นมันมีโอกาสถูกปะแต่ว่า คุณขึ้นไปแล้ววันนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเลยชีวิตมันดูวุ่นวายดูลำบากอ่ะ
ก็ไม่แน่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโครงการหนึ่งเปิดขึ้นจริงรับสมัครคน เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างดาวเป็นพลเมืองของประเทศใหม่
อื ม ประเทศใหม่เลย
ประเทศใหม่ที่อยู่นอกโลกเลยนะ ซึ่งล่าสุดมีคนตั้งโครงการแอสการ์เดียนขึ้นมา คุณไหมแอสการ์ด
เดี๋ยวก่อนมันฟัง นี่เรากำลังจะอยู่ใน X-Men หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ในหนังไซไฟอย่างนั้นคือจริงๆมันเป็นชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณสมัยที่เป็นแบบ กรีกโบราณแล้วนะคะเป็นชื่อของเมืองเก่าเขาอันนี้ก็คือเหมือนเอามาตั้งเฉยๆแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเนื้อหาจริงๆคือเขาบอกอย่างนี้ว่าโลกเราเนี่ยจะแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เหมือนที่เราเคยได้ยินว่า ยุคไดโนเสาร์สูญพันธุ์มันมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกไดโนเสาร์สูญพันธุ์กันหมดเลยแล้วถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกมนุษยชาติก็ต้องสูญพันธุ์นะสิ
อืม
เราไม่มีเรือโนอาห์ด้วย
อ๋อก็เลยจะย้ายออกจากโลกไป
ก็เลยจะใช้รวบรวมคนกลุ่มหนึ่งย้ายไปอยู่นอกโลกซะเลยเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ เมื่อก่อนนี้โนอาห์ต้องขนสัตว์ใส่เรือนี่ไม่ต้องแล้วขนขึ้นอวกาศข้ามไปเลย
คนขึ้นอวกาศเลย
ดังนั้นเลยซึ่งอันนี้ค่ะเขาจะรวบรวมคนขึ้นไปอยู่บนสถานี
อืม
อวกาศ150ล้านคน คิดดูมันต้องใหญ่ขนาดไหน
มันต้องใหญ่มากเลยนะเรียกว่าใหญ่กว่าใน
ต้องใหญ่มาก
ใหญ่กว่าประเทศ
ใหญ่กว่าประเทศเราอีกอะ
เออ
เพราะประชากรเยอะมากนะคะแล้วอันนี้เขาบอกว่าจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มีระบอบการปกครองเรียบร้อยแล้วด้วยล้ำมากคือเฮ้ยถ้าไปอยู่เนี่ยพอจะจินตนาการออกแล้วว่าเอ้ยประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันแล้วเขารับสมัครแล้วนะใครก็ได้บนโลกนี้อยากไปลงชื่อได้เลยผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของเขานะคะอันนี้เขาบอกว่าตอนนี้คนสมัครไปแล้ว
อืม
500,000 คน
ใช่ เยอะ
โห
เยอะกว่าที่คาดเอาไว้เยอะมากแต่ว่าเขามีข้อจำกัดอะไรไหมว่าคนพวกนี้ใครต้องเป็นใครอะไรยังไงถึงขึ้นไปสมัครได้
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีจำกัดอะไรมากแต่เชื่อว่าก็คือเหมือนตอนนี้เปิดให้ลงชื่อก่อนอย่างเชิงว่าสนใจไหม
อืม
ถ้าสนใจอาจจะมีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมว่าจะมีการคัดคนอย่างไรนะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใกล้การไปอยู่นอกโลกเข้าไปอีก step นึงแล้วหรือเปล่า
อืม
อย่างโครงการของรัฐบาลเองเนี่ย NASA เขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องของการไปอยู่บนอวกาศมากขึ้นแล้วเหมือนกันนะ ของเขาเนี่ยมีโครงการที่ชื่อว่า Journey to Mars ส่งมนุษย์เยือนดาวอังคารภายในปี 2030 เหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใกล้ชีวิตของพวกเรามากขึ้นยังไงก็ต้องคอยติดตามดูดีๆว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงขนาดไหนถูกไหม
ใช่แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องนัยยะเชิงแฝงนิดนึงคือเรื่องของการเมือง เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าคนที่เข้าไปมีบทบาทในห้วงอวกาศเนี่ยมีแค่ประเทศชาติมหาอำนาจเท่านั้น
อืม อืม
ประเทศอื่นๆไม่มีเลย
ยังไม่มีใครที่คิดว่าจะต้องมานั่งย้ายออกจากโลกไปก็อยู่ในโลกนี้ก็ได้
ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะมีการจัดสรรทางอำนาจกันยังไงเชื่อว่าถ้าได้ออกไปอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการมองว่ามนุษย์จะสามารถอยู่ในห้วงอวกาศได้หรือไม่และจะอยู่อย่างไรแต่มันมีการจัดการโดยรวมด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวที่เรามาฝากกันในช่วงนี้กับช่วงของ Hot Battle ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันแป๊บนึงค่ะช่วงหน้ากลับมาเรามี2สมาร์ทโฟนทั้ง Zenfone 3 Laser แล้วก็ Galaxy J7 Prime ค่ะ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดี รู้ยัง